ครูแต่ว่าทำไม แต่ว่าพูดไม่ได้อ้าวมาดูเพลงนี้อีกเพลงนี้เพลงนี้ชื่อว่าเพลง หนึ่งในโลก คิดตามด้วยและเดี๋ยวต้องตอบบอกความรู้สึกให้ได้นะว่านักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อฟังเพลงนี้ ใครร้องได้ร้องตาม หนึ่งใต้ฟ้าของเมืองสยาม หนึ่งด้วยเดชะบารมีลือนาม ปกเขตข้ามทั่วไทยร่มเย็น
สุขกันเถอะเราเพลงที่หนึ่งนะเพลงที่หนึ่ง
ปนา หนึ่งใต้ฟ้า ได้เห็นช่วยกันร้องก่อน หนึ่งนะ อุ้ยขอโทษ บำเพ็ญ ดับลำเค็ญของพวงประชา องค์พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ที่ครองราชนานเนา ในลา ทรงเป็นเอกองค์ในพระสุธาเกริกกองฟ้าพระบารมี อนันต์ หนึ่งในแสนมีแมนมีปาน หนึ่งในล้านมีเทียมเทียบทาน หนึ่งในโลกหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้น มหาราชาของภูมิพล ฟังแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกับเพลงนี้ ในบทเพลงพูดแต่หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวความรู้สึกของเราเป็นอย่างไร หนึ่งเดียวในโลกนั้นคือใคร มีใครบ้างที่เหมือนพระองค์ท่าน องค์พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ที่ครองราชนานเนาในลา ทรงเป็นเอกองค์ในพระสุธาเกริกกองฟ้าพระบารมี อนันต์ หนึ่งในแสนมีแมนมีปาน หนึ่งในล้านมีเทียมเทียบท ชัน หนึ่งในโลกหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้น มหาราชัน มหาราชัน องค์ภูมิพล นะคะเก่งมากเลยที่นักเรียนร้องได้นะคะนักเรียนคะสรุปความรู้สึกที่นักเรียนได้ฟังเป็นอย่างไร ฮะที่นักเรียนได้ฟังเป็นไงคะ หนึ่งในโลกชื่อเพลงว่าหนึ่งในโลกอ้าวหนึ่งในโลกแล้วใช่ไหมกับสิ่งที่เขากล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหมคะใช่เพราะไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดทรงเป็นเหมือนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงของเราใช่ไหมคะวันนี้ฟังและพูดไม่ออกเลยครับคุณครูเพราะว่าความรู้สึกตื้นตันใจนะคะที่เราได้อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแล้วทรงมีแล้วก็มีพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระประมุขของประเทศหรือเป็นพ่อของพวกเรานะคะเราก็รู้สึกเป็นไง รู้สึกเป็นไงปลาบปลื้มไหม ปลาบปลื้มปลาบปลื้มยินดีนะคะเอาล่ะวันนี้เมื่อเรามีความสุขนะคะแมมโมหายไปไหนวันนี้มอมแมมหายไปไหนรู้ไหม มีเพื่อนไปทางเขาคอยมอมแมมบอกว่าวันนี้เป็นหน้าที่ของห้อง3คุณครูขาแล้วมอมแมมไปไหนก็มอมแมมคอยไปให้ความสุขกับพวกเราด้วยกันไงไหนมอมแมมอยู่ไหนคะ มอมแมมบอกว่าครูขาอยู่นี่หนูไปสวยมาไหนรักชนกอยู่ไหนคะคุณครูวัดสวนส้มกำลังแอบดูรักชนกอยู่นี่เห็นไหมคะแล้วใครอีกใครนะ คนสวยทำไมสวยจำไม่ได้เลยนะคะบอกว่าจะมาให้ความสุขกับพวกเราเราฟังเพลงนี้แล้วเรามีความรู้สึกอย่างไรพร้อมหรือยังกับสุขกันเถอะเราพร้อมไหมคะ ปรบมือดังๆให้กับเพื่อนของเรา ขอบคุณคุณครูจงใจธรรมชาติสำหรับเป็นผู้ฝึกซ้อมนะคะท่านได้เป็นผู้ฝึกซ้อมเพลงนี้ เอาละวันพ่อเราก็มีความสุขเรามีความภาคภูมิใจเรามีความปลื้มปิติยินดีแล้วก็มีความสุขใจด้วยนี่
สุขกันเถอะเรา
ปรบมือตามจังหวะได
สุขกัน้
ใช่
อย่ามัวอะไรให้ใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสัยใจของเราทั้งวัน โลกคือละคร อย่าเอาวเลย
จ้า
สุขทุกไทยและเป็นเช่นกัน
อ่ะ
โลกไปตามวง และไปมันได้ อย่ามัวสงสัยสู้มัน ไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดเราจะไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสัยทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาอะไร สุขทุกข์และรักก็เป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสัยยิ้มสู้ไม่เป็นไร ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มให้พอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
ปรบมือดังๆให้กับเพื่อนของเราค่ะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณครูจงใจธรรมชาตินะคะ คุณครูสอนวิชานาฏศิลป์นะคะที่ ได้มาให้ความบันเทิงกับพวกเราในวันนี้เป็นยังไงคะอันนี้คือ มอมแมมหายไปไหนรู้หรือยัง รู้แล้วนะคะมอมแมมไปสวยกันมานั่นเองนะคะเอาละแล้วนักเรียนฟังเพลงนี้แล้วยังมีความรู้สึกอย่างไรจ๊ะ ลืมไปเลยเห็นไหมความรู้สึกเป็นไงคะ มีความสุขไหม เพราะเขาชวนเราบอกว่าสุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไมใช่ไหมคะ เราไม่มีใครเศร้ายิ่งเป็นวันพ่อแล้วเราก็ยิ่งไม่เศร้าเพราะว่าพ่อของเรานั้นทำอะไรให้กับเราเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะรวมทั้งพ่อของเราด้วย ไหนใคร เคยฟังเพลงของพี่บิวกัลยาณีบ้าง มีไหม ฉันภูมิใจ ได้เกิดเป็นลูกของพ่อคนนี้ พ่อเฝ้ารักเฝ้าถนอมไม่เป็นไม่เคยฟังครับคุณครูแต่ถ้าเพลงจุจุโชโชชีชานี่เงินในก็ปุ๊จุปุ๊จุปูอะไรอ่ะหนูเป็นค่ะอะไรนะเพลงอะไรนะขอเวอะไรนะสักอะไรนะเพลงอะไรแล้วนะการุณาฟังฟัง เห็นไหม แล้วจะบวก เห็นไหมที่เวลาเพลงนี้ร้องเป็นหน้าไม่รู้ล่ะไหนบ้านใครมีอินเทอร์เน็ตบ้าง ยกมือเลย บ้านใครมีอินเทอร์เน็ตหรือที่โรงเรียนมีไหมคะห้องคอมพิวเตอร์มีไหมมีวันนี้การบ้านของครูมิ้งฝากเลยนะให้นักเรียนเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตบอกว่าเพลงลูกของพ่อบิวกัลยาณีแล้วเปิดฟังแล้วเขียนความรู้สึกของครูที่ของนักเรียนที่นักเรียนได้ฟังเพลงนี้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรเพลงอะไรนะ ลูกของพ่อบิวกัลยาณีนะคะแล้วก็มาบอกว่ามีความรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ฟังเพลงนี้เอาละค่ะเข้าใจไหม เขียนลงไปในสมุดแบบฝึกหัดนะคะ โอเคนะคะแล้วก็วันจันทร์นำมาส่งนะอย่าลืมกราบคุณพ่ออย่ากราบเฉพาะวันพ่อกราบทุกๆวันรักพ่อทุกๆวันคนไม่มีพ่อก็รักคุณแม่ให้มากๆนะคะโดยเฉพาะลูกผู้ชายต้องรักแม่ดูแลแม่ด้วยนะคะเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในวันพ่อแล้วอย่าลืมจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พ่อของเรานะคะสวัสดีค่ะ